เนี่ยตัวนี้เรามาดู timer นะครับ timer มี 2 ตัว ตัวนี้กำหนดเปิดนะต้องการให้เปิดกี่โมง ถึงกี่โมงนะนี่ผมตั้งเวลาปัจจุบันไว้แล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าต้องการที่จะตั้งการเปิดก็ไปกดที่ timer นะครับ ภาษาอังกฤษ timer นะครับนะก็ต้องขึ้นสัญลักษณ์นี้นะครับ นี่คือยังไม่ได้ตั้งนะถ้าเราต้องการที่จะให้มีทุกวันเราก็กด week ไปหนึ่งครั้งจะขึ้นทุกวันนะต้องการเปิดกี่โมง กดที่ตัว H นะผมตั้งไว้สมมติ9โมงนะครับนะวินาทีมีไหมไม่มีนาทีมีไหมไม่มีก็ไม่ต้องนะเสร็จแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งที่ timer นะเราจะปิดกี่โมงนะครับกด week ก็คือทุกวันสมมติเราจะปิด 16 คือ4โมงเย็นเราก็กดนะไปที่ 16 ตั้งได้ครับมากกว่า 16 โปรแกรมนะครับนะเมื่อเสร็จปุ๊บเราก็ไปกดที่คำว่า clock ก็จะเป็นเวลาปัจจุบันนะครับอันนี้ผมเปิด on ไว้นะถ้าเราต้องการที่จะให้มันเปิดตามที่เวลาเราตั้งไว้ เราก็กดไปที่ off ก่อนนะครับนะ off ก่อน แล้วก็มาที่ auto แค่นั้นครับเสร็จนะครับนะต่อไปเรามาดูนะครับนะเดี๋ยวดูช่วงต่อไปนะครับ